Welcome to เวทีอาเซียน in Radio Thailand at Phatthalung Province เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเวทีอาเซียน ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดพัทลุง เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์
Selamat pagi คุณผู้ฟังคะสวัสดีกันวันสงกรานต์สงกรานต์อาเซียนกับรายการเวทีอาเซียนวันนี้ดิฉัน Nunui Hemwadi เกตพันธ์จะเจอกันในวันหยุดอีกแล้วนะคะสัปดาห์ที่แล้วก็เจอกันวันที่หกวันจักรี สัปดาห์นี้วันพฤหัสบดีดิฉันมาพบคุณฟังในวันสงกรานต์มีความสุขสนุกสนานกันทั่วทั่วเลยนะคะวันนี้ on air อยู่ที่ Facebook Nunui Hemwadi นะคะสำหรับ Facebook สวทพัทลุงคลิกเท่าไหร่ก็ไม่ยอม create นะคะต้องขออนุญาตย้ายช่องทางนะคะสำหรับ Facebook Live รับฟังกันตรงนี้ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ และ ฟังที่ เอ เอ็ม แปดร้อยหกสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์กันด้วยนะคะสำหรับช่วงเวลาความสุขของคุณฟังวันนี้ค่ะ
Me, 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 only me, me.
คุณกำลังฟังเวทีอาเซียน สวทพัทลุง เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์
ค่ะอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะสำหรับคุณฟังที่จะเดินทางก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะก็เตือนกันมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเตือนกันหลายวันแล้วนะคะสำหรับการเดินทางในช่วงสัญจรปลอดภัยสำหรับช่วงเวลาของการ สนุก สุขสันต์ในวันสงกรานต์เยี่ยมญาติเยี่ยมครอบครัวนะคะก็มีสติก่อนสตาร์ทนะคะขับ ขับรถต้องไม่เมานะคะไม่ง่วงไม่เมานะคะก็พูดกันอย่าง อย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวทุกสื่อเราก็ช่วยกันนะคะสำหรับคุณฟังที่เดินทางในช่วง สายเอเชียนะคะช่วงถนนสายเอเชียในช่วงจังหวัดพัทลุงนะคะตอนนี้ก็มีป้ายตัวใหญ่ๆเลยนะคะจะบอกว่าชิดขวาชิดซ้ายทางกำลังก่อสร้างนะคะด้านหน้าซื้อของฝากค่ะตัวใหญ่ๆนะคะตรงโค้งท่าแคตรงนั้นก็จะมีจุดซื้อ ของฝากนะคะและใน ช่วงเวลาในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาคุณฟังคะก็จะมี ปั๊มน้ำมันนะคะสำหรับ ให้คุณได้จอดพักรถเนี่ยเป็นปั๊มที่เกิดใหม่ๆขึ้นมามากมายทีเดียวถ้าหากว่าเมื่อยก็แวะพักกันนะคะอย่าฝืนร่างกายค่ะสำหรับ ช่วงเวลารายการเวทีอาเซียนวันนี้นะคะเมื่อวานนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวคำอวยพรเนื่องในประเพณีสงกรานต์นะคะโดยขอให้ช่วงเวลาแห่งความสุขของครอบครัวนะคะให้เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของครอบครัวและ ใน ฟีดข่าวของ Facebook นะคะบนหน้า Facebook ของทุกๆคนก็จะมีบรรยากาศของการสนุกสนานของครอบครัวนะคะการเลี้ยงการไปเที่ยวกับครอบครัวก็เยอะแยะมากมายก็ติดตามกันนะคะในแวดวงเพื่อนฝูงนะคะสำหรับท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็บอกว่าให้ร่วมกันรักษาประเพณีไทยอันงดงามของไทยนะคะสาดน้ำกันอย่างสุภาพมีมารยาทมีมารยาทนะคะและสำหรับ ใน ช่วงเวลาตรงนี้ท่านก็บอกว่าให้ทำกิจกรรมอันดีงามตามวิถีของประเพณีไทยนะคะทั้งการเข้าวัดทำบุญรดน้ำขอพรพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ซึ่งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจนะคะแล้วก็สร้างความสุขให้แก่กันและเชิญชวนร่วมกันรักษาประเพณีไทยอันงดงามนะคะ ให้ความสำคัญกับ การเดินทางอย่างปลอดภัย หลีกเลี่ยงสิ่งมึนเมาทุกประเภทนะคะลดความเสี่ยงเพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุต่างๆนะคะเพื่อรักษาชีวิตของเราให้ได้พบเจอเจอกันตลอดไปด้วยนะคะทักทายคุณผู้ฟังที่เข้ามาท่องเที่ยวที่ในพื้นที่เขตอำเภอป่าพยอมของจังหวัดพัทลุงด้วยนะคะก็ขอให้ล่องแก่งกันอย่างสนุกสนานปลอดภัยยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะที่เข้าสู่ ช่วงการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดพัทลุงค่ะ
Me, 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 only me, me.
คุณกำลังฟังเวทีอาเซียน สวทพัทลุง เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์
ค่ะและเราก็ออกอากาศที่ เอ เอ็ม แปดร้อยหกสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์ด้วยนะคะสำหรับช่วงเวลาของรายการเวทีอาเซียนและทุกๆรายการของเราฟังกันได้ที่ เอ เอ็ม แปดร้อยหกสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์และฟังที่ Facebook Live นะคะสวทพัทลุงนะคะโดยเฉพาะคุณผู้ฟังที่มีแอปอ่าคุณผู้ฟังที่มี Samsung อะนะคะ Samsung เอ่อเป็นเป็นแอปพลิเคชัน Google Play นะคะก็พิมพ์คำว่าสวทพัทลุงนะคะโหลดแอปพลิเคชันมาฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยพัทลุงกันได้เลยนะคะหรือจะฟังรวมๆฟังรวมๆกับวิทยุแห่งประเทศไทยก็แอปพลิเคชันที่ชื่อ เอ็น บี ที Radio นะคะนี่คือช่องทางการรับฟังที่มาก มากมายหลากหลายของเรานะคะเขาบอกว่าการที่เราเป็น ผู้จัดรายการทางวิทยุกระจายเสียงนะคะเราไม่ควรใช้ภาษาถิ่นอย่างฟุ่มเฟือยเพราะเวลาเรามาจัดรายการเนี่ยจะทำให้เราเพี้ยนนะคะวันนี้ดิฉันเพี้ยนสองครั้งแล้วสำหรับการ พูดอวกาศก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราคนใต้นะคะคุณผู้ฟังคะในเรื่องของการเดินทางนะคะ ตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้นะคะก็ยังให้บริการกันทุกวันนะคะสำหรับคุณฟังที่ต้องการจะตรวจเช็คนะคะทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ยี่สิบรายการนะคะ ให้บริการจนถึงวันที่ยี่สิบสี่เมษายนนะคะใช้บริการกันได้ค่ะที่ สำนักงานขนส่งจังหวัดพัทลุงนะคะสำนักงานขนส่งสาขาอำเภอตะโหมดสาขาอำเภอควนขนุนนะคะรวมไปถึงที่บริษัทตัวแทน ผู้จำหน่ายรถหรือสถานตรวจสภาพรถเอกชนที่มีป้ายเข้าร่วมกิจกรรมนะคะป้ายจะเขียนว่าตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยเทศกาลสงกรานต์นะคะนะคะกับช่วงเวลาของรายการเวทีอาเซียนที่ฉันเหมวดีนะคะมาถึงเรื่องราวของความคืบหน้าของการ ก่อสร้าง รถไฟทางคู่นะคะซึ่งรัฐบาลก็ได้บรรจุไว้ใน แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับล่าสุดนะคะซึ่งก็สอดคล้องกับ ความเป็น ภูมิภาคอาเซียนนะคะในเรื่องของการ เชื่อมต่อ ในโลจิสติกนะคะที่เราจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกันในอาเซียนคือการคมนาคมจะต้องสะดวกสบายสามารถที่จะขนส่งได้ ขนส่งได้อย่างรวดเร็วไปยังประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะเพื่อที่จะเชื่อมต่อเศรษฐกิจนะคะสำหรับความคืบหน้าในเรื่องของการก่อสร้างรถไฟทางคู่ทั้งหมดเจ็ดเส้นทางนะคะสำหรับสอง สองโครงการหรือสองเส้นทางที่อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างคุณฟังคะก็คือรถไฟทางคู่ในเส้นทางรถไฟสายชายฝั่ง ทะเลตะวันออกช่วงฉะเชิงเทราไปคลองสิบเก้าไปแก่งคอยสระบุรีนะคะสระบุรีนะคะส่วนโครงการที่สองคุณฟังคะคือโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วง ชุมทางถนนจิระ ไปยังจังหวัดขอนแก่นนะคะและเหลืออีกห้าโครงการนะคะที่อยู่ระหว่างการประกวดราคาซึ่งดิฉันก็นำมาเรียนคุณฟังทราบในช่วงเวลาของรายการเวทีอาเซียนวันนี้วันสงกรานต์นะคะเราก็มารับทราบเรื่องราวการเดินทางที่ต่อไปเราจะสะดวกสบายกันมากขึ้นนะคะสำหรับ การประกวดราคาห้าโครงการที่อยู่ระหว่างการประกวดนะคะก็มีโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบาไปชุมทางถนนจิระนะคะโครงการที่สองที่อยู่ระหว่างการประกวดราคาก็คือรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีไปปากน้ำโพนะคะ ช่วงที่สามที่อยู่ระหว่างประกวดราคาลงใต้แล้วนะคะช่วงนครปฐมไปหัวหินนะคะและ เส้นทางที่สี่ที่อยู่ระหว่างประกวดราคาก็คงต้องทำเป็นช่วงๆนะคะช่วงหัวหินไป ไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และ และเส้นทางที่ห้านะคะที่อยู่ระหว่างประกวดราคาก็คือรถไฟทางคู่นะคะช่วงประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนะคะส่วนโครงการที่ลงมายังบ้านเราก็คงต้องรอในระยะต่อไปนะคะซึ่งตรงนี้ก็ได้มีรายงานมาว่า ในเรื่องของการประกวดราคานะคะก็ให้ให้ทบทวน ที โอ อาร์ ทั้งห้าเส้นทางที่ดิฉันได้พูดไปเมื่อสักครู่นะคะโดยปรับลดเงื่อนไขการกำหนดผลงานจากเดิมเนี่ย ร้อยละสิบห้าคงเหลือร้อยละสิบของค่าก่อสร้างเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการได้เข้าแข่งขันได้มากรายขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ให้กำหนดเงื่อนไขการส่งมอบเครื่องจักรอุปกรณ์ของผู้รับจ้างที่ใช้ในการก่อสร้างให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยเมื่องานก่อสร้างแล้วเสร็จซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ ลดประมาณเอ่อลดงบประมาณในการจัดจ้างนะคะแล้วก็ให้ทบทวนในเรื่องของการแยกเรื่องเอ่อเรื่องระบบอาณัติสัญญาณออกจากงานระบบรางและงานโยธานะคะมีสามสัญญาที่ให้แยกตรงนี้นะคะคือปรับปรุง ที โอ อาร์ นะคะในเอ่อสายเหนือหนึ่งสัญญาสาย ตะวันออกเฉียงเหนือหนึ่งสัญญาและสายใต้หนึ่งสัญญาค่ะคุณผู้ฟัง
Me, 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 only me, me.
คุณกำลังฟังเวทีอาเซียน สวทพัทลุง เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์
เที่ยวสงกรานต์กันที่ถนนข้าวสังหยดนะคะอยู่ที่ถนนพัฒนานั่นเองนะคะสำหรับคุณฟังที่มาท่องเที่ยวที่พัทลุงเรายินดีต้อนรับขับขี่ปลอดภัยกันด้วยนะคะ
ทุกครั้งที่คุณสตาร์ทรถถามตัวเองว่าพร้อมหรือยังกับการเดินทาง พักผ่อนพอหรือยัง เครื่องยนต์และอุปกรณ์ส่วนควบสมบูรณ์หรือไม่ ศึกษาเส้นทางแล้วหรือยัง อย่าลืมเคารพกฎจราจร ดื่ม ง่วง โทรไม่ขับ เดินทางท่องเที่ยวรดน้ำขอพร สงกรานต์สุขใจ ร่วมสร้างจิตสำนึกความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจร ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขตหก
วันนี้นะคะคุณฟังอย่าลืมติดตามรับฟังและรับชมรายการ สี่แยกข่าวกรมประชาสัมพันธ์สำนักประชาสัมพันธ์เขตหก วันนี้วิทยุแห่งประเทศไทยพัทลุงนะคะเป็นแม่ข่ายให้กับสถานีวิทยุใน พื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนล่างสถานีวิทยุของกรมประชาสัมพันธ์นะคะและเราฟังรับชมที่ Facebook Live นะคะใน ช่องทางที่ชื่อว่าสี่แยกข่าวกรมประชาสัมพันธ์สปข หกนะคะก็ติดตามกันได้ค่ะส่วนช่วงเวลาของรายการสี่แยกข่าวเนี่ย สิบหกนาฬิกานะคะและเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก็ฟังกันต่อนะคะกับวิทยุเครือข่ายสัญจรปลอดภัยนะคะก็เป็นการ จัดรายการเป็นเพื่อนกับคุณฟังที่เดินทางกันในช่วงสงกรานต์แล้วก็ เล่าเรื่องราวความเคลื่อนไหวในเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนล่างก็รับฟังกันได้ที่ วิทยุแห่งประเทศไทยพัทลุงและทุกๆวิทยุแห่งประเทศไทยในประเทศไทยเลยนะคะในเส้นทางทุกๆเส้นทางที่คุณฟังเดินทางนะคะในเรื่องของการคุมเข้มเส้นทางถนนสายเอเชีย นะคะเส้นทางรอยต่อระหว่างจังหวัดสงขลากับ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อดูแลความปลอดภัยการเดินทางให้กับประชาชนตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะก็เจ้าหน้าที่ก็ได้เพิ่มมาตรการคุมเข้มในเส้นทางถนนสายเอเชียนะคะซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดสงขลากับ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะก็มีการตั้งจุดตรวจร่วมสามฝ่ายนะคะที่บ้านกรงอีตำนะคะที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาซึ่งเชื่อมต่อกับอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะคะคุณฟังโดย ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองดูแลความปลอดภัยให้กับคุณฟังตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะซึ่งก็จะมีการตรวจ รถยนต์ทั่วไปนะคะตรวจรถโดยสารสาธารณะโดยเฉพาะรถตู้นะคะก็ขอความร่วมมือปฏิบัติตามกฎหมายในการบรรทุกผู้โดยสารตามที่กำหนดนะคะก็คือไม่เกินสิบสามคนนะคะและก็ตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ที่ผู้ขับขี่นะคะ จะต้องป้องกันตัวเองไม่ไม่ใช่ให้เจ้าหน้าที่มาตรวจเจอนะคะว่าคุณมีระดับแอลกอฮอล์อยู่ ในร่างกายเกินกำหนดแบบนี้ก็ไปต่อไม่ได้นะคะก็จะมีมาตรการคุมเข้มนะคะรวมถึงการตรวจสอบ รถต้องสงสัยนะคะที่อาจจะ มีการเคลื่อนย้ายเข้าออกนะคะในพื้นที่ จังหวัดสงขลากับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และตรวจวัตถุต้องสงสัยทุกชนิดนะคะรวมถึงบุคคลเป้าหมายที่อาจจะแฝงตัวนะคะเข้ามาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งก็เป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยสูงสุดนะคะของห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้เลยนะคะ สิบนาฬิกากับอีก ห้าสิบหกนาทีนะคะมาถึงช่วงท้ายรายการเวทีอาเซียนนะคะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ดิฉันนำมาเรียนผู้ฟังในแวดวงอาเซียนนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่ชอบไปเที่ยวไต้หวันนะคะที่ไต้หวันตอนนี้เขาก็ออกคำสั่งนะคะห้าม ห้ามรับประทานเนื้อสุนัขและ แมวนะคะโดยสมาชิกสภานิติบัญญัตินะคะก็ได้อนุมัติของไต้หวันเขานะคะได้อนุมัติการแก้ไขกฎหมายคุ้มครองสัตว์นะคะซึ่งระบุให้บุคคลที่จำหน่ายหรือบริโภคเนื้อสุนัขและแมวเนี่ยจะต้องโทษนะคะปรับเป็นเงินสูงสุด ถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ไต้หวันนะคะแล้วก็อาจจะมีประกาศต่อสาธารณชนด้วยส่วนผู้ขับขี่รถยนต์หรือรถจักรยานยนต์นะคะคุณฟังที่ ผูกล่ามสัตว์ไว้กับ ไว้กับรถนะคะให้ วิ่งไปตามทางอันนี้เราก็พบเจอเจออยู่เสมอนะคะสำหรับภาพภาพแบบนี้ที่บางครั้งก็มีคุณฟังนำมาลงใน Facebook นะคะในสื่อโซเชียลสื่อโซเชียลทั้งหลายนะคะซึ่งตรงนี้ถ้าพบเจอนะคะก็จะต้องโทษปรับเช่นกันนะคะนอกจากนี้ยังได้เพิ่มบทลงโทษเป็นสองเท่าสำหรับบุคคลที่เจตนาทำร้ายสัตว์นะคะโดยให้จำคุกเป็นเวลาสองปีและ ปรับสองล้านดอลลาร์ไต้หวันนะคะสำหรับคุณฟังที่เพิ่งจะมาฟังตอนนี้อาจจะคิดว่าเอ๊ะเป็นของประเทศไทยหรือเปล่าไม่ใช่นะคะของประเทศไต้หวันเขานะคะและถึงแม้ว่าการบริโภคเนื้อสุนัขและเนื้อแมวนะคะฟังจะไม่ได้เป็นที่นิยมแพร่หลายในไต้หวันนะคะแต่การแก้ไขกฎหมาย คุ้มครองสัตว์ฉบับนี้ก็ แสดงให้เห็นว่า ไต้หวันน่ะให้ความใส่ใจต่อสวัสดิภาพสัตว์มากขึ้นในไต้หวันก็นำมาฝากกันค่ะกับช่วงเวลารายการเวทีอาเซียนนะคะ แล้วก็ลากันตรงนี้เลยสำหรับช่วงของรายการเวทีอาเซียนกลับมาเจอกันอีกนะคะในวันพฤหัสหน้าดิฉัน Hemwadi เกตพันธ์สวัสดีค่ะ